อย่าเลย เอ็งก็แอกไปน้องชาย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG พักสมองกับน้องปริมหนึ่งร้อยเก้าสิบปรบมือครับ วันที่ผมถ่ายคลิปพักสมองเนี่ยนะครับตรงกับวันพุธที่สิบห้าเดือนมีนาตีสามลิเวอร์พูลจะเจอกับมาดริด เพื่อนๆกันน่าจะรู้นะว่าผมแช่ง ว่าผมเชียร์ใครโอ้โห part ที่แล้ว พวกมึงคอมเมนต์กันสนุกเลยสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สมน้ำหน้าเจ็ดศูนย์สมน้ำหน้ามันท่อเด้อ ไม่เป็นไรคนเราเดี๋ยวมีชีวิตเพื่ออยู่ไปวันข้างหน้าอะไรผ่านมาแล้วอะลืมลืมมันไปเถอะ <laughs> ถึงมันจะลืมยากก็เถอะ อ่ะเข้าสู่รายการพักสมองกันนะครับผมก่อนจะเริ่มรายการนะครับ ถอดสมองทิ้งไปฮะต่อให้คุณเป็นคนที่ไม่มีสมองหรือว่าโง่ก็ต้องถอดมันทิ้งกันนี่มันรายการพักสมอง ผมเนี่ยไปเล่น TikTok มานะครับผมลองใช้แอปสแกนสมองตัวเองว่าเฮ้ยระดับPRIMKUNGเนี่ยมีมันสมองเท่าไหร่แม่งขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะ แรง ไปที่รักจำไอ้ต้องได้ไหมที่มันอยู่ท้ายซอยเราอะ
อ๋อ รู้จักนะ เจอพี่เขาบ่อยๆ
เออมันมาโม้กับพี่ว่าผู้หญิงในซอยเนี้ยมันได้มาหมดแล้วเว้นอยู่คนเดียวมันเนี่ยนะ ปากหมาจริงๆเลย
หนูว่านะ
ต้องเป็นยายข้างบ้านเราแน่ๆเลยเพราะดูแลทั้งแก่แล้วก็หน้าตาไม่ดีเลยเนอะพี่เนอะเออสงสัยจะเป็นยายอะเออมึงก็โดนแล้วเหรอ อีหนู อีหนูลูกอย่าออกตัวแรงเดี๋ยวผัวตบเอา แทนมึงจะบอกไอ้หนึ่งคนนั้นน่ะคือมึงอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเขาไม่เคยไปยุ่งอะไรกับพี่ต้องเลยอะไรอย่างเงี้ยมึงก็อ้างไปไปโยนยายข้างบ้านแสดงว่ามึงก็โดนนะเนี่ย ปางมันฝรั่งเกียวฮะ ขอโทษ ขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ คนแม่งดูรายการกูนะตกนรกกันทุกคนไอ้เวรไอ้ และคนปั้นคน ผมอยากจะรู้แค่ว่าคนปั้นคิดอะไรอยู่อาจจะไม่ต้องถึงมือคนปั้นก็ได้เอาคนออกแบบก่อนดีกว่า เอออันนี้เราเห็นกันบ่อยนะครับผมเคยลงในชิปเฉียบด้วยคือละครบ้านเราว่าเวอร์ว่าหนักว่าไม่สมจริงนะมึงดู อินเดียเอาสกอตไบรท์มาปั๊มหัวใจกันแล้ว เป็นไงภูมิใจในบ้านเกิดเมืองนอนได้หรือยัง ครูขาทำไมของครูหนูได้สามคะอ้าวเหรอเดี๋ยวครูดูให้ใหม่นะคะครูเช็คให้ใหม่แล้วนะครูลงให้เธอผิดจริงๆด้วยที่จริงเธอต้องได้หนึ่งนะขอบใจนักเรียนมากที่เตือนครูอ้าว ครูคิดว่าหนูไม่ทักได้ไหม <laughs> คิดว่าสี่ฮะเหลือหนึ่งเลย <laughs> ช่วงนี้ประกาศผลสอบใช่ไหมเออได้แค่ไหนเอาแค่นั้นกันนะไม่ต้องไปแบบว่าทะเยอทะยานกูจะต้องได้สี่จะได้สามจุดเก้าได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมีให้เห็นเนี่ยตัวอย่างอะ <laughs> ดีครูไม่เช็คอีกรอบติดศูนย์นี่เหนื่อยเลย <laughs> เหมือนมากฮะว้า พวกมึงก็สรรหามาล้อกูนะแล้วแม่งเหมือนจริงด้วยดิ ชายตัดฟืนคนหนึ่งได้ทำขวานตกลงไปในน้ำทันใดนั้นก็มีเทพารักษ์โผล่ขึ้นมาจากน้ำ headshot นะ เฮลบูบอยนี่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  กำลังทำน้ำกินอยู่ไงเทพารักษ์อ่ะนึกออกปะเวลาคนมาถวายน้ำแดงน้ำเขียวเลยกำลังทำกินอยู่ได้ไหมไม่ได้ หลวงพ่อน่าจะมาผิดงานนะครับเออคือ เออคือ เออมันบ่ใช่ คอมเมนต์ ไอ้เหี้ยคอมเมนต์คอมเมนต์กูสุดจัดมึงหายไม่ไหนเนี่ยอยู่บนแท็กซี่ขอกลับบ้านก่อนมึงแค่เนี้ยมึงเมาแล้วเหรอไม่ได้เมา ไม่ได้เมาอะไรนี่เราอยู่บ้านมึง <laughs> มึงไปไหนมึงกลับบ้านมาเดี๋ยวนี้เลย ใครตัวเออเอ๊ะ หรือวางแผนไปหาใครอัพเปล่านะ เหลี่ยมดีและอ้างเมา ใกล้สงกรานต์แล้ว นะครับก็ หวังว่าจะได้น้ำมงน้ำมนต์จากท่านบ้างนะครับเตรียมรับแรงกระแทกเลยโอ้โหผมว่าปีนี้หรรษาแน่นอนนะครับเราไม่ได้เล่นกันมาหลายปีมากๆนะครับโย่แต่นี่คือเสียงจากเด็กวัด <laughs> อีกแล้ว ล่าสุดเนี่ยมิกเองแล้ว นรกฮะ ตัวมีอะไรจะบอกว่าพรุ่งนี้แฟนจะมานอนห้องด้วย
โอเคเขาจะได้ไม่ทักไป
ขอบคุณนะที่อยู่เป็นนะ <laughs> เป็นงานจัด ไม่ดี หรือดี ไม่ดี กูรอฟังในเดอะโกสเลยฮะ คอมเมนต์ใจสั่งมา ขอร้องละขอร้องจริงๆอันนี้ถามเฉยๆนะครับบริษัทเรามีบทลงโทษถ้าพนักงานทะเลาะวิวาทกับคนข้างนอกไหมครับอันนี้ถามเฉยๆมีถ้ามึงแพ้อะ บริษัทเนี่ยเลือดนักสู้ฮะแต่ห้ามแพ้นะ มึงเชื่อไหมเดี๋ยวมีคนตัดไปทำเป็นมีมเมื่อมีคนมายุ่งกับหวานใจเราเนี่ยพวกมึงเอาท่า footwork กูไป ไอ้พวกนี้จิพาย
แพ้ผู้ชายแก้เม็ดแก้วมังกรให้กินนะ
เอาเลย ใครอยากจะจีบใครอยากจะอะไรเอาเลยคอมเมนต์ยังบอกกูชักดีกว่า ไอ้น้องใจเย็นก่อน รับงานไหมครับเสียให้แปดร้อยเสียชอบหนูมาก
โทษนะคะหนูไม่ใช่บะหมี่นะ
เออขอขอโทษครับขอโทษพิมพ์ผิดจะบอกว่า แปดพัน ครับบ้านเสียอยู่ไหนคะเดี๋ยวหนูนั่งแท็กซี่ไปเลย เงินไม่ถึงหลักพันน่ะอย่าได้หวังจะได้เห็นขาอ่อน ตอนนี้มือกูจิกขาอ่อนแล้วนะ กูไม่เห็น บะหมี่อะไรชามตั้งแปดพัน
จีบได้นะทอดไข่ได้
หุงข้าวก็เป็นค่ะ เอาเลยฮะใครยังโสดกำลังหาภรรยาอยู่นี่เลยเรื่องการทำอาหารกันเป็นแม่ศรีเรือนสำคัญจริงๆนะครับ เอาเลยฮะ โย่นี่คือเสียงจากเด็กวัด แถม นางกวักนี่นางกวักเนี่ยพวกมึงยังไม่เว้นกันเลยเหรอ ไอ้เว้น แล้วคอมเมนต์พี่แบงค์วงแคสนะ นะ ใช่จีแคส มึงมึงนี่กูต้องทำตัวยังไงดีวะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
เมื่อคืนดิกูละเมอแบบชัดมาก
พี่หลบตู้เสื้อผ้าก่อนผัวหนูมา
อ้าวชิบหายเลยทีนี้ผัวกูนอนอยู่ข้างๆสะดุ้งตื่นสุดตัว
ทะเลาะกันปะ
มาอยู่กับกูก่อนได้เฮ้อผัวกูโดดเข้าตู้เสื้อผ้าอย่างไวเลย หนักทั้งคู่ฮะ แปลกแปลกเลยแปลกเลยทีนี้เอออ้าวมีข้อดีอย่างน้อยเนี่ยผัวก็งอนหนูไม่ได้ แต่ดีนะคือ ดูแบบ ดูเข้ากันดีอะ ประกาศขายบ้านด่วนเพราะได้งานต่างประเทศย้ำว่าด่วนจริงๆไม่เชื่อดูรูปอืม อือหือ อืม เขาด่วนจริงๆฮะ มันด่วนไปฮะ กูดูอะไรไม่รู้เรื่อง ชิบหาย อืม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 อัปติมัสพราม ชอบชอบ พักสมอง บอกกี่รอบแล้วเนี่ยเข้ามาดูต้องเผื่อใจอยู่แล้วเปล่าว่าจะเจอแบบเนี้ย ถามอะไรหน่อยรักอะไรไม่มีแพ้ไม่มีชนะ
รักอะไรอ่ะ
รักนุ่นเสมอไงกูมีนนุ่นไหนมึงตอบดีๆนะนุ่นไหนมึงตอบดีๆนะใช่นุ่นเพื่อนกูปะเนี่ย จะหวานซะหน่อยขมปีเลยฮะ
เฮ้ยเพื่อนช่วงเนี้ย
มีหนังมาแรงมาแรงน่าดูบ้างไหมวะเรื่องนี้เลยของดิสนีย์มาแรงมากๆแต่ มาแรงจริงๆด้วยทั้งเต่าทองมดหนอนไอ้อะนี่มันแมลง ชอบ ชอบ ผมเป็นคนเงี้ยชอบมุกอะไรเงี้ย
ฝันดีค่ะ
อย่าเลย เอ็งก็แอกไปน้องชายทำอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะ สอนพี่มั่งนี่ หล่อเหลือเกินหล่อลากไส้ เด็ก
ประตูวิเศษ
จอดรถขวางแล้วยางแบน เอาดิ เอาดิ เอาเลย ชอบ ชอบเมื่อวานกินเบียร์เพื่อนกูใช้ฟันเปิดโคตรเท่เมื่อก่อนกูใช้ตาเปิดเดี๋ยวนี้ล่ะตายแล้วแล้วกูจะต้องขำหรือต้องเศร้าเนี่ย โอ้ยกูแล้วกูไม่รู้ต้องทำตัวยังไงด้วย แม่คืนนี้กลับดึกนะแม่หนูกลับดึกนะกูพยักหน้าอยู่จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย แล้วจะไปรู้ไหมเล่าเนี่ยใครจะไปรู้กับแม่ โอ้โห ไอ้สัส ใครออกแบบเนี่ยกูเจอคนออกแบบกูจะตบไหม มึงทำไปทำไมวะ สำเนาถั่วต้ม นี่มันพี่แองนาด้วยว่ะไปติดตลกเซเรียลอะ ลูกแม่มีเรื่องจะฟ้องวันเนี้ยบนรถไฟฟ้าพ่อบอกให้ผมเสียสละที่นั่งให้ผู้หญิงที่ยืนอยู่ครับอ้าวทำดีแล้วไงลูกเราต้องมีน้ำใจนะครับแต่ผมนั่งตักพ่ออยู่ดิฮ่า ห้องไลน์นี่ มาพะ โอเคครับพักสมองเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รอยยิ้มเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป มือเค็มปีเลย